กราบสวัสดีท่านด้วยแล้วกันนะครับมาครับคลิปนี้ครับเดี๋ยวจะไปแลกนะครับนักเตะ ที่ใช้เหรียญ Nominating Contract นะครับหรือว่าเหรียญ Dragon Ball นะครับ นี่นะ ตัวที่ผมจะมาแลกก่อนนะตัวแรกนะครับ ที่จะแลกนะนี่เลยครับ ลิสเจมครับ นี่ แบ็คขวาจากเชลซีนะ ค่าพลังน่าสนใจนะครับร่างนี้นะครับเป็น การ์ด Club Icon นะเดี๋ยวให้ให้ไปดูหน้าแพ็คอีกทีนะครับ นี่นะครับเป็น Club Icon นะครับหรือว่า นักเตะ จาก สโมสร แต่ละแต่ละสโมสรนะครับหรือว่าแบบอยู่กับทีมมานานอะไรประมาณนี้นะครับเป็นตัวแทนของสโมสรนะ ก็ลิเจมนะครับร่างนี้นะครับอายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับถนัดเท้าขวานะ เป็นการ์ด Club Icon นะครับ เป็นตำแหน่งเป็นอ่า play style นะครับเป็น offensive fullback นะครับส่วนทีม play style ก็มา เก้าสิบ หมดเลยนะ มาดูพลังคร่าวๆนี่ยังไม่ได้อัพนะครับเดี๋ยวเราต้องไปอัพ ค่าพลังด้านในกันด้วยนะ นี่ไม่ได้อัพนะครับสำหรับค่าพลังของเขานะ นี่ Martial Turn ครับ Rising Shot ก็มาสกิลยิง Pinpoint ก็มาครับ สกิลเปิดเพียบนะครับ Fighting Spirit ก็มานะครับ พี่เจมส์นะครับใช้เหรียญห้าดาวนะครับหนึ่งอันนะครับแรกนะ ตอนแรกผมลังเลนะครับกับตัวนี้โอยานซาบาวนะครับมิเกลโอยานซาบาว <laughs> ลังเลอยู่นะว่าจะแลกตัวไหนดีแต่ผม ลองที่เจมส์ก่อนแล้วกันนะ อยากลองเปลี่ยนแบ็คใหม่ๆบ้างครับไปครับ ใช้เหรียญห้าดาวแรกนะครับ Club Icon ริสเจมยังเจ็บอยู่นะยังไม่ได้ลงนะครับริสเจมตอนนี้นะ โอเค ไปครับเดี๋ยวเราไปอัพเลเวลกันก่อนเลยนะครับ มาครับเดี๋ยวเราไปอัพเลเวลกันเลยนะครับริสเจม เท่าไหร่วะเนี่ยสามสิบเอ็ดนะครับ โอ้โหนี่ผมมีเป็นร้อยเลยอะ ใช้นี้ดีกว่า ทันไหมยัง โอเคไปครับโปรฟิตเลย มาครับเดี๋ยวไปรับ stat ด้านในกันนะครับ มาครับ auto ก่อนนะกด auto นำทางนะครับถ้ากด auto นะครับค่าพลัง overall นะครับอยู่ที่เก้าสิบห้านะครับแล้วก็ไป ลงทีมจะตันอยู่ที่เก้าสิบแปดนะ มันลด ค่าพลังอันไหนไม่ได้เลยนะครับ เนี่ยลดไม่ได้เลยนะ ถ้าลดมันจะไม่ตันที่ เก้าสิบแปด นะครับ มันจะตันที่ เก้าสิบเจ็ด แทนนะครับ เนี่ยนะ ลดไม่ได้เลยนะครับ มาเดี๋ยวดูค่าพลังคร่าวๆนะครับสำหรับ ดิเจม นี้ออกผมกด auto นะกด auto นะครับ ball control มันโคตรเยอะ <laughs> เลี้ยงบอลครองบอล อันนี้แบ็คหรือปีกครับเนี่ย <laughs> เล่นกองหน้าได้ไหม เล่นกองหน้าก็ได้นะ skill ส่งไกลนะแปดสิบเจ็ดไม่ใช่ skill นะครับ ส่งไกลแปดสิบเจ็ดนะครับ ลูก curve แปดสิบสองนะ ช่วยเกมรับนะครับ ดุดันแปดสิบสามนะครับ speed แปดสิบเก้านะ speed ต้นแปดสิบสองนะ kicking power เก้าสิบสองโอ้โห โคตรเถื่อน ความแข็งแกร่งแปดสิบสามนะครับ stamina เก้าสิบเอ็ด speed อีก จริงๆอีกแต้มเดียวนะ มันจะไป มันไม่ได้นะ ถ้าออกมันต้องออกสองแต้มเลยอะ มันลดแน่ๆนะครับ เนี่ยนะครับเอาออกไม่ได้เลยนะ เอาอะไรออกดีอะ เน้นแบบ stat ไปเลยไหมเน้นความเร็วไปเลยดีกว่ามั้ย ไหนๆก็ไหนๆเลยขีดเดียวนะครับ <laughs> อ่ะโอเคครับผมเอาตามนี้แล้วกันนะครับ overall ตันอยู่ที่เก้าสิบสี่นะครับผมอ่าเอา dribbling ออกนะครับแล้วก็เอาเปิดบอล อ่าลูกอ่าลูกส่งสั้นส่งไกลนะครับออกไปสองแต้มนะ แล้วไปเพิ่มนี่ครับ speed เลยนะครับนี่เป็น speed เก้าสิบสามนะ kicking power เก้าสิบสามนะครับแล้วก็ stamina เก้าสิบสองนะครับ overall ที่เก้าสิบสี่นะจ๊ะก็ใครจะไปอัพนะครับก็ ศูนย์ สอง สอง แปด สิบสาม สี่ แปดนะครับนี่นะอัพตามผมได้เลยนะครับผมอัพ speed ไปดีกว่า เหลือแต้มเดียวไหนๆก็ไหนๆละ เน้นเป็นความเร็วไปเลยไป proceed ครับ confirm มาเดี๋ยวไปจัดลงทีมกันเลยครับ ริชเจมนะครับนี่นะครับอยู่ที่เก้าสิบสี่จัดลงทีมนะครับตันอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดนะครับ หลายจริงๆมันตันเก้าสิบแปดนะแต่ผม เป็นเน้น speed ไงเออนะครับก็เลยอยู่ที่เก้าสิบเจ็ด ถ้าใครไม่ไม่ไม่ซีเรียสเรื่องพลังค่าพลังด้านนอกนะครับ ที่เป็น overall นะครับถ้าไม่ซีเรียสนะก็อัพตามผมได้เลยนะครับเน้นพลังด้านในเป็นหลักนะ ไปครับเดี๋ยวไปดูในเกมครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ Reece James นะไปลุยกันเลยครับ
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Please say anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big box, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase that, face it. I don't give up quick, I don't give up shit, I won't give up this. Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Reece James นะครับก็สำหรับผมนะก็ถือว่าคุ้มค่านะครับแก่การเอาเหรียญไปแลกนะเออนะครับเปิดแม่นนะครับมีความไวนะแล้วก็จ่ายบอลได้แม่นยำนะผมว่าโอเคเลยนะครับสำหรับสายเปิดสายอะไรนี้ก็ลองลองไปแลกเล่นดูนะคุ้มค่าคุ้มค่านะครับสำหรับ Reece James นะแต่ว่าท้ายๆเกมก็ stamina เขาก็อาจจะหมดไวหน่อยนะครับเพราะว่าเติมผมแบบเล่นเติมทั้งเกมอะ <laughs> คือแบบปั้นให้ Reece James อย่างเดียวเลยนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีคร
Fill my
ัับ
Every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts. I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth. Can't put me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about. Have your cloud, it be raining now. I keep making sound, go another round. I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can.